เป็นยังไงบ้าง หน้าตาละห้อยละแห้กันจังเลยฮะ มันง่วงนอนแล้วเหรอ เพิ่ง 3 ทุ่มครึ่งเองนะวันเนี้ย ฮะ ทำไม งงอะสิทำไมวันนี้พ่อลงมาผิดเวลาฮะ ฮะ ก็พ่อแอบได้ยินเสียงใครเล่นกันก็ไม่รู้เนี่ยฮะ พ่อแอบได้ยินเสียงใครๆเล่นกันเนี่ยฮะ พ่อก็เลยลงมาดูซะหน่อยเนี่ยฮะทำไม เนี่ยหน้าตาเหมือนมีความผิดนะเราเนี่ยใช่ไหม เราเปล่า ฮะ แฮปปี้หรือเปล่า แฮปปี้หรือเปล่าฮะ ใช่แฮปปี้หรือเปล่าที่แกล้งเพื่อนเสียงเมื่อกี้ หืม หืม หรือไม่ใช่ ไหนตัวไหน เราเปล่า ฮะ กรีนหรือเปล่า กรีนแกล้งเพื่อนหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่าจะเป็นชมพู อะ หูตูบเลยนะ ชมพูหรือเปล่าที่แกล้งเพื่อนอะ ตัวไหนเมื่อกี้พ่อได้ยินสองตัวร้องโวยวายเสียงดังอะฮะ พ่อได้ยินอะ มันต้องมีตัวแกล้งเพื่อนสักตัวแหละฮะ ไหนคนไหน คนไหน สารภาพมาก่อน อ้าวเร็วจะลดโทษให้ เราเปล่า ฮะไม่ต้องหลบสายตาเลย ชมพูหรือเปล่า เนี่ยชมพูกับกรีนนี่แหละที่เล่นกันใช่ไหมเมื่อกี้เสียงดังมาก ฮะ 3 ทุ่มครึ่งพ่อบอกให้นอนแล้วใช่ไหม พ่อให้เข้านอนตั้งแต่ 2 ทุ่มแล้วใช่ไหม ชมพู แต่ชมพูยังเล่นกับเพื่อนอยู่ใช่ไหม ฮะดูไอ้กรีนไอ้กรีนนู่นนู่นหลบความผิดเหรอกรีน ฮะ ฮะ กรีนกับชมพูใช่ไหม เอาสรุปแฮปปี้ได้เล่นกับเพื่อนไหม ฮะ แฮปปี้ แฮปปี้บอกพ่อหน่อยแฮปปี้บอกพ่อหน่อยเร็วไปเดินไปหาเลย ตัวไหนที่มันเล่นกันเสียงดังเมื่อกี้อ่ะเร็วแฮปปี้ บอกพ่อเร็ว ใครเพื่อนคนไหนที่เล่นเสียงดังเร็วพ่อจะทำโทษตัวนั้นเลยพ่อให้นอนตั้งแต่ 2 ทุ่มทำไมยังไม่นอนกัน ฮะ ยังไงดี อ่ะยังไงดี เอ๊ะไม้เรียวอยู่ไหนนะ ไม้เรียวอยู่ไหนนะ สรุปจะนอนหรือจะเล่น ถ้าเล่นจะไม่ให้นอนแล้วนะ ฮะ จะนอนหรือจะเล่น เนี่ยดูพอพ่ออยู่เนี่ยทำเป็นนอนเรียบร้อยทุกตัวเลยนะ แหม ชมพูใช่ไหม ฮะ สรุปชมพูใช่ไหม ชมพูใช่ไหมที่เสียงดังเมื่อกี้ แฮปปี้บอกพ่อเลยเร็ว นะ บอกพ่อหน่อย ตัวไหนวะ พ่อจำเสียงได้อยู่นะ เฮ้ย หรือมันตัวนี้หรือเปล่าที่มันนิ่งๆเนี่ยฮะ ตัวนิ่งๆนี้หรือเปล่า เราหรือเปล่า มีความผิดไหม มีความผิดหรือเปล่า ได้เล่นกับเพื่อนเสียงดังไหมเมื่อกี้ หรือไม่ใช่ ตัวไหนดีวะ ฮะ เฮ้ย หรือมันเป็นตัวที่มันกระดิกหางนี่ฮะ ไอตัวที่กระดิกหางเนี่ยมันหลอกเราหรือเปล่าฮะ ฮะ ตัวที่กระดิกหางนี่หรือเปล่านะ ฮะ หืม <laughs> ทำไม มันกลัวโดนดุขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ แหม เรียบร้อยกันเหลือเกินนะ เรียบร้อยกันเหลือเกินนะ <laughs> ดูดูครับพี่ๆดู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  ดูดูคนเขามีความผิดเขาก็จะเลอะละเลอะละเลิกลักเลิกลักกันประมาณนี้แหละ ดูดู พี่ๆว่าตัวไหน ตัวไหน ตัวไหนเมื่อกี้ที่เสียงดังอ่ะ เสียงดังจนคุณพ่อต้องลงมาดูที่คอกเลยเหรอฮะ พี่ๆว่าตัวไหน พี่ๆว่าตัวไหน พี่ๆมาทายกัน <laughs> พี่ๆว่าตัวไหน แฮปปี้ แฮปปี้บอกพ่อหน่อย บอกพ่อหน่อย ไอตัวไหนมันเล่นกันเสียงดังเมื่อกี้ น่าจะไม่นอนกันแล้วแหละเนี่ยฮะ น่าจะไม่นอนกันใช่ไหม อยากจะเล่นใช่ไหม หรือยังไง เอาไงแฮปปี้ หลับกันแล้ว หลับกันแล้ว อย่าให้ได้ยินเสียงอีกนะ เอาดีๆนะ เอาดีๆนะพี่นะ แฮปปี้ คุมเพื่อนด้วยนะลูก โอเคไหม จดชื่อไว้นะ ถ้าตัวไหนมันแกล้งกันตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ไม่หลับไม่นอนเนี่ยจดชื่อไว้ให้พ่อนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะมาทำโทษเรียงตัวเลย โอเคไหม ไปแล้ว บ๊ายบาย กู๊ดไนท์